สวัสดี day. สวัสดีครับมาชมคุณคุนพี่น้องปองไปเนาะวันนี้พบกับ้าพเจ้าอีกแล้วคนขี้หล่าถ้าจอมหัวปอมผิวดำผู่บรอพอประมาณพ,าาพัอหลดาพ่อชมขว้นพี่น้องบุเซียเปิดเบิ้งนี้เ <c oughs> มื่อนี้มากินขา้าวบายพี่น้องบ่แมเนข้าวเทียงเนาะมันบายแล้วอาหารไม่อยู่นี่พี่น้องจำป้าเนาะพี่น้องเนาะคอยไปใส่หมอ้อมาได้ไดปลากินหยามาหนึ่งโต๊ะคอยเลือกเอาแต่ชั้นมัน ตะขันชมมดแดงพี่น้องแล้วก็มาลินไม้นี่เนาะตัวนี้หัวมันหรือว่ากระตูมันเนี่ยนะแล้วก็ปลาปายตัวหนึ่งปีงเอานี่แจวพี่น้องพักในสารพัดเลยพี่น้องเนาะสารพัดเลยสําหรับเอฟซีคนไทยทว่าไทยเทออาจจะบอกเข้าใจกเกี่ยวกับกันอยู่กันกินหรือว่าแส,าสบภาษาแต่สําหรับล่าอิชานท่านี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเสือ้อเสื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า สมาถเบาและสื่อสารกันเข้าใจแบบโบต้องยังเลยนะพี่น้องนอบอกกันง่ายงสบายๆพี่น้องมาเมื่อกีนก้นั่กันพี่น้องมาโอ้ยต้มนบำใบแชมใมุ่งกว่าแล้วได้พี่น้องเลยยิ่วแห้งแล้วตะกรุดพี่น้อง พักเนียมาเป็นพุงเลยใบมะกอ,อกกับบุมี่ใบอ่อนมันเอาใบแก่มันเห็นหละหึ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 หหึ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 หม ดิบๆไตจังเผาไปเนะา,ะ,าะคุณแจวโิมไายอีก ใส่มองเอาปลาอยู่น้องแต่ปลาอยู่ช่องโตลีล่มกินคือเก่าพี่น้องอยู่คางกองเฟืองร่มมันแห้งมาหน,นิจะบิดว่าจะเอาอยู่คางน้องเลยพี่น้องแต่ว่าร่มมันแห้งกแข่งยร่มมันแห้งเลยเดลี่ลี่กองเฟืองคือเก่ายวลีล่ม ลมมันแห้งชิลเหลือกเกินเทีย่ยงจนจะปิ๋อพี่น้องใช้ชั้ลพัดเลยพักกันเลยมาเป็นงาเป็นงานี่พี่น้องนี่นี่เอินว่าหอรั่วพัน ก็มีถูกชนิดเ็บเอาตามโขกตามปลาเนี่ยนะใช้เมลินใหม่น้ำมามา,มาพี่น้องมาเด้อให้บุญอยากมันหูไปอ้าวน ไปอยากยาวพวกมันขึ้นคนเมืองอีกชาพี่น้องบนคนบูหานพี่น้องก็คิดว่าก็าจะตัวครึ่งหนึ่งนะตัวครึ่งหนึ่งเลยกับบตัวครึ่งหนึ่งเป็นยังส่วน,นนั่นสังเกตอยู่บนว่า ป้าให้ตแต่ขันซมมันแดงมากเลยเอินว่าจำเนาะเอินว่าจำป้าว่าฉันเดียวจะพอมากินแล้ว,บ,วบ่ไม่มีผู้ใดจำพี่น้องอมีแต่พากันยุบนี่ยนะมีแต่พากันยุบแบบนี้นะยุบนี่บไม่ได้จำเพราะนั้น่เอินว่ดซื้อว่าจำป้าจำป้าว่าฉันพอไปกินจะแทนหรอมีแต่ยุบกับยุบพี่น้องเออ แล้วก็อีกอันหนึ่งพี่น้องโจ๊ติเป็นตัวเอาเนาะไม่ที่เขาหามหนา,นา,นหา,วนวามาานะพี่น้องห<ม>ามเสกุเสกแข้งเพป็นว่าไม่ค้านเพาะฉันเด้แต่พ่อไปป้งไปปี๊สามหมื่นยังอยู่มงเกาเ่าไปไปจะได้เพป็นว่าไม่ค้านเพาะฉัน อีกอย่างหนึ่งคือกันว่าผู้ใดกินสายปลาคอนหนาวเด้อว่าสันเดย์คนผู้กินสายปลาคองคนยังหนาวพี่นอ้องมันล่มแห้งก็สิหน,นาว <c oughs> <c oughs> อยู่หน้าคนเดียวคือเก่าพี่เนาะมวยผูเบาน่ำเงียบกิบ,บ,บแด่กินของแฉบกับบัวสีเบาให้ฟังบฮัวเลยจะเป็นตองน้ากิบสุฟีสุน้องให้พี่น้องเบิงน่ำว่าฉัน พักกระโดนกันบห้ามวยจากมี่พี่น้องเพราะว่าบ,บูมเอ็นดูการปรงใหม่ของมันนะนะมี่อยู่ใบหนึ่งผใูใช่เบิงมันบูมมีใบอ่อนอยเลยเอาใบแก่มันมานี่พักกระโดนก็ได้ยนี่และกินเยแยวนี้แหละนี่เรียบสายโหดๆนี่ยุบพี่น้องยุบบูมเอนจำ พักเอามาเป็นงานเลยพี่น้องดีกว่าบอมมาเป็นกกเข็ดเข็ดยวสายพันธุ์ลูกเขี้ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเชื่อว่าหลา้ยคนตรงอยางน้ำค่อยเนาะฝากส่องด้วยพี่น้อง น้ำเย็นชาวังเท่าเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมได้เป็นอง่งไดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามวิดีโอต่อไป